เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคย N A K O Q T V นะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าอ่า อะไรวะ ลืมละอ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ มันอ่ามันชื่อ Natural อ่า อะไรไม่รู้นะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมอ่า อ่าถ้าใครอยากเล่นก็มันเป็นเกมเอาตัวรอดจากภัยพิบัติต่างๆนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าภัยพิบัติอะไร อ่านะผมมันก็จะสุ่มให้เราเลือกภัยพิบัติเอ้ยไม่ใช่ดิมันจะอ่าเลือกภัยพิบัติให้เรานะ ผมคาดว่าภัยพิบัตินี้น่าเป็น ไฟ เดี๋ยว Oh my god sky Oh my god sky เฮ้ยผมเห็นอะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ Oh my god sky มันเป็นไปไม่ได้ ฝนหรือนี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้อ๋อบางทีมันอาจจะเป็นคนแล้วก็ออกก็ได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นฝนนะ นะครับทุกคนก็มาหลบข้างล่าง อืมแบบวันนี้นะครับทุกคน ซึ่งเกม อ่านี้ก็จะเป็นเกมภัยพิบัติต่างๆล่าเอาตัวรอดนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้พายุฝนตกลมแรงมากเลย และผม ซึ่งผมที่กำลังเอาตัวรอดอยู่ตอนนี้ ชิวเลยอะ ชิวจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยว มันมีสิทธิ์ที่ของเนี่ย ข้างบนเนี่ยจะพังลงมาด้วยนะครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ What มีสิทธิ์พังด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้ข้างบนพังลงมาผมคาดว่าไอ้สีเขียวๆเนี่ยมันน่าจะพังลงมาไวที่สุดนะครับผมฉะนั้นผมจะอยู่ใต้ไอ้สีเทาๆ มันอาจจะพังช้าลงกว่าเดิม นี่ ผมว่าไอ้พวกสีเขียวๆน่าจะพังไวนะ แล้วก็สีดำนะทุกคน สีดำนะ โอเคผมเนี่ยจะหลบไปอ่าอันนี้ก็น่าจะพังนะผมคาดว่ากระเบื้องก็น่าจะพัง โอเค ผมที่หลบอยู่ตรงนี้ก็ เมื่อไหร่มันจะให้ผมขึ้นไปครับเนี่ยโอเคนะผมผู้รอดชีวิตเด็กกันนี้ก็มีประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบ เอาไงดีอะ มันมันก็น่าจะน่าเบื่อนิดนึง ว่ามันแบบ อ่าบางทีอ่าภัยพิบัติอื่นมันอาจจะไม่น่าเบื่อเท่าภัยพิบัตินี้นะทุกคน เออซึ่งอ่าประมาณนี้ผมก็คาดว่า high school เฮ้ย high school โอเคผมรู้แล้ว โล่งๆอย่างนี้มีบันไดอย่างนี้ ตายแล้ว ผมคาดว่าน่าจะขึ้นให้ข้างบนหรือเปล่าหรือไม่ก็น่าจะมีหิมะ หรือไม่ก็อ่าเป็นน้ำท่วมนะทุกคนหรือไม่ก็น้ำท่วมนั่นแหละ นะ เออนะครับทุกคนซึ่ง ตอนแรกเนี่ย อ่าเกมนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันอึ้งโอ้โอ้ my god sky เฮ้ย โอ้ my god my god sky you เป็นใคร เฮ้ยโอ้ my god เดี๋ยว ไอผมขาวมันเป็นใครอ่ะเฮ้ย ก่อนดีครับทุกคน ซึ่งผมยังงงเป็นไก่ตาแตกเลย นั่นน่ะมันอยู่เนี่ยอ๋อมันก็เป็นคนนี่ว่ะ ว้า กูล่ะเดี๋ยว มันมีคนชื่อแก๊ปด้วยเหรอวะ T A B T A B T A B เฮ้ย มันก็ไม่มีนี่ What อ่านี่ครับทุกคน มันเป็นผู้เล่น อ่าผมก็ดูอะไรของมันก็ไม่รู้ เมกูดูผิดจนได้ บ้าเอ้ย ตัวไอ้คนตอนแรก ให้ผมมาผมละตกใจเลย มันน่าจะออกเกมนะครับทุกคน ซึ่ง กูบ้าใช่ กูมองผิดเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนโอเค เอาแล้วผมขาวหายไปไหนกัน โอ้ what the fuck what the แล้วแล้วแล้วเอา โอ้ดูว่าเรือนพังเลยผมนี่คิดถูกจริงๆที่มาอยู่บน ภูเขาไฟ โอ้โห คิดถูกจริงๆว่ะ เฮ้ย โอ้ดูดูพังยับเยินเลยนะครับทุกคน คือ โอเคผู้รอดชีวิตนี้ก็จะมีผมด้วย ซึ่งผมเนี่ยก็เอะใจในภูเขาไฟตั้งแต่แรกแล้วมันจะเอาขึ้นมาทำไมผมก็เลยเดินตามเพื่อนไปเลยนะครับเออ Oh my god กาย ผมหัวโล้น เฮ้ย ผมหาย What the สังกัดการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้ผมของผมก็หายไปเลย เฮ้ย ผมหาย โอ้โห นี่ผมจะต้องกลายเป็นไซตามะปะเนี่ย What the hell ว้าว ผมคาดว่าฝนน่าจะตก นะครับทุกคน ผมคาดว่าฝนน่าจะตกแหละ เอ้ย ถ้าฝนตกเราก็ไปแอบบนหลังคาล่างก็ได้นี่ นี่ เออ ตรงนี้แหละน่าปลอดภัยสุดเลยนะ อุ้ย นี่มันทะเลทรายนี่หว่า โอเค วัดแอบที่นี่ก็ดีนะ อ่า เลือดก็ไม่ลดด้วย หรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจ ถ้าเป็นข้างบนก็น่าจะล้มลงมาเลยนะครับทุกคน ซึ่งการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้ผมก็ต้อง อยู่รอดให้ได้ โอ้ my god sky หลังคาผมจะพังสักกี่ปีวะเนี่ย โอ้ผมอยากรู้จริงๆมันจะอึดได้สักกี่น้ำ โอ้โห ตอนนี้ อือหือหลังคาพัง ไอ้เชเช่กูจะต้องเดทแน่ๆเลย นั่นไงผมคิดถูกแล้ว ที่ผมไม่นั่งตัวนั้น ไม่งั้นผมได้เดท ผมจะเดท โอ้ my god sky นี่ผมจะต้องเดทจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเค ชัดเจน Oh my god พายุทรายรุนแรงมาก Oh my god กาย ผมต้องตายแน่ๆเลย Oh my god sky Oh my god Oh my god หัวผมโร้น อุ้ย What the fuck What ผมโดนทะเลทรายพัดปิว หรือเกาะมันปิว What โอเค คาดว่าผมน่าจะโดน ทะเลทรายพัด พัดตายนะทุกคน โอเค ก็ถือว่าเป็นแมปที่โคตรจะสนุก อ่ะเดี๋ยวเอาอีกอีกอันนะครับทุกคน อ่า เอาอีกอันแล้วกันเนาะ เออ คือโคตรสนุกเลยนะครับผมแมปนี้ ก็ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะผมก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผม และที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม บางทีอาจจะทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า Subscribe มันคืออะไรหรือเด็กๆเนี่ยนะ ก็อาจจะไม่รู้ว่า Subscribe คืออะไร แต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะ Subscribe คือกดติดตาม กด Subscribe ก็คือการกดติดตาม นับทุกคนก็ประมาณนั้น เออ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ หรือ Subscribe นี่แหละนะ โอเค คาดว่าผมจะลองนั่งดูสักตั้ง ขึ้นได้ปะ ผมว่านี้น่าจะเป็น อือชัดเจน ผมคิดถูก ที่ผมขึ้นมาอยู่บนนี้ แต่ถ้าผมคิดถูกกว่า ก็คงน่าจะต้องมายืนอยู่บนนี้ นี่ผมได้ โอเคแล้วทุกคนก็มายืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ผมก็ไม่ได้ห่วงเลยเนี่ย มันจะเป็นอะไรแต่ไอเป็นอันตรายต่อผมไหมเฮ้ยแต่นั้นหน้ามันว่ะน่าเล่นน่าเล่น อืมเอาก็สกาย เอาก็อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ชิงช้าหยุดหมุน What the hell โอ้ผมออกก็ได้ โอ้ โอ้ my god please โอ้ my god กาย หลังคาพัง ว้าว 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 นี่มันพายุนี่หว่า นี่มันพายุ ว้าว God sky นี่มันพายุ ว้าว ผมจะต้องเดทแน่ๆเลย ผมดูจากท่าแล้ว ผมจะต้องเดท เพราะฉะนั้น เออเจะเอ๋ย อู้หูอู้หูมันปิวมา มันปิวมาทางนี้แล้ว มันปิวมาหาผมแล้ว ผมจะต้องเดทแน่ๆเลย มันต้องเดท อ้าว อ้าว ว้าว สวย โอ้ สวย สวยบ้าอะไรวะ สวยบ้าอะไรนี่ สวยบ้าอะไร อู้พายุมันปลิวมาทางผมแล้ว และในที่สุด พายุก็จบลง กูอยากตาย ไม่ มันยังไม่จบ ยังไม่จบ มันยังไม่จบ ทันจิโร่หนีไป มันยังไม่จบ แล้วก็ระเบิดตูม เอาแล้วก็ผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะ โอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดหรือติดตามเนี่ยแหละนะผมให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะผมในคลิปหน้า บายจ้า เฮ้ยอย่าลืมไปเล่นกันนะ แบบนี้มันโคตรเลย อ่าเข้าบ้านก่อนแล้ว บาย บายจ้า